โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน หาวิธีการ ตั้งค่าให้กับปุ่มคีย์บอร์ดในการเปลี่ยนภาษา ตรงนี้ นะครับ หลายคนสงสัยว่าเวลาจะเปลี่ยนภาษาเนี่ยต้องมากดตรงนี้ นะครับ แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ แต่ถ้าเราตั้งค่าโดยใช้ ปุ่มในคีย์บอร์ดนะตรงปุ่มเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่าย นะครับ หรือที่ง่ายกว่านั้นเลย หรือใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็กด ปุ่ม Windows กับ Space Bar ยาวๆนะครับเคาะ2กดพร้อมกันนะครับ แล้วมันก็จะสลับเปลี่ยนภาษาให้ นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการพร้อมๆกันนะครับ ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ language preference นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วมันจะเด้งหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราไปเลือกตรงนี้นะครับ advanced setting เลือกนะครับ หลังจากนั้นก็ ให้เรามาตรงนี้ นะครับ change ตัวนี้นะครับ ครับ ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ต่อไปก็มาตรงนี้ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ของใครที่มันติ๊กอยู่ตำแหน่งอื่นนะครับ ให้ติ๊กเหมือนแบบผมนะครับ แบบนี้นะครับ Switch Input นะครับ ให้เป็นตัวนี้นะครับ ส่วน Switch Keyboard Layout ให้เป็น Not ตัวนี้นะครับ แล้วกดโอเค เสร็จแล้วกด Apply นะครับ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่ง แล้วตรงนี้ก็กด Cancel หรือกากบาทออกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ทดสอบโดยการกดที่ปุ่มคีย์บอร์ดของเรา ที่มันเป็น รูปเปอร์เซ็นต์นะครับ คลิกหนึ่งครั้งเห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย เป็นภาษาอังกฤษ แล้วแต่เราจะชอบ ครับโอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สอนวิธีการตั้งค่า เปลี่ยนภาษาเฉยๆนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิป นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ